สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่หนูฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ อันนี้อันนี้ตลกนะเนี่ย เอาเบอร์ผมจะได้คุยได้ไม่ต้องพิมพ์ อันนี้ตลกนะเนี่ย <laughs> วันนี้ไม่ไลฟ์เยอะนะ วันนี้ไลฟ์ถึงแค่ห้าทุ่มนะคะ รู้ไหมว่าวันนี้หนูหนูเกือบนอยละ หนูเกือบจะไม่ได้ เอ่อมาไลฟ์ TikTok บ่อยๆแล้ว <laughs> พี่ๆหนูหาเวลาว่างได้แล้วนะ หนูหาเวลาว่างได้แล้วนะที่หนูไอเนี่ยจะไป เอ่อทำกับข้าวแจกคนน่ะ เป็นอาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้าหนูจะไปทำกับข้าวแจกคนนะคะ เอ่อ แต่ว่า หนูไม่แน่ใจนะว่าหนูจะถ่ายคลิปให้ดูไหม เพราะว่า กลัวมันเป็นแบบว่าหลายความคิดอะ กลัวคนด่าด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ บางคนก็คิดอีกแบบหนึ่ง บางคนก็คิด ดีกับเรา ในส่วนที่พี่ ในส่วนที่พี่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ส่งของให้หนูในไลฟ์กันน่ะ หนูจะนำตรงส่วนเนี้ยไปซื้อของแล้วก็ทำข้าวแจกให้คน หนูคิดว่าหนูจะทำข้าวไว้เนี่ย หมูกระเทียมไม่ก็ข้าวผัดกะเพรา แต่ว่าต้องลองดูอีกทีนะ เพราะว่า หนูทำเองไง หนูจะลองดูว่าหนูแบบว่าทำอะไรแล้วแบบว่ามันจะอร่อย เราไหนๆเราจะแจกเขาแล้วอะเราก็จะทำดีๆหน่อย แล้วก็จะซื้อโดนัทไปด้วยอะค่ะ หนูว่าฝนตกแล้ว หนูได้ยินเสียงฝนตกข้างนอก อืมหมวย พี่พี่ไลฟ์ใช่ไหมวันนั้นพี่ร้องเพลงให้ให้คนที่เขาแบบว่าขอเพลงมา แล้วเขาด่าพี่เฉยเลยอะ แล้วก็มีคนมาด่า ว่าแบบว่า เออเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยแหละ แบบ เรื่องความสวยนู่นเนี่ยอะไรเงี้ย พี่ก็เลยตั้งชื่อ TikTok แบบนี้เลย ก็เลยตั้งชื่อ TikTok แบบนี้เลย นอยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนูลองคิดดูก่อนนะคะว่า จะถ่ายคลิปไหม แต่หนูอ่ะไม่อยากพูดบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่า เหมือนแบบอะไรอ่ะ เอ้ย <laughs> พูดไม่ชัดแต่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าทำให้พี่ๆแบบว่ามาส่งอะไรให้หนูเยอะเกินไปอะค่ะ หนูเอาตามที่แบบว่า ยังไงอะมีคนให้ก็เราก็รู้สึกดีใจเราก็จะนำส่วนตรงเนี้ยที่เราได้อะเอาไปแจกให้คนที่เขาแบบว่า ลำบากกว่าเรา ใช่หนูแต่ว่าหนูไม่อยากพูดบ่อยไงเรื่องเรื่องอันเนี้ยแต่หนูอันนี้เล่าให้ฟังว่าหนูจะ หาเวลาว่างได้แล้วเดี๋ยวหนูจะไปทำแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะหนูซื้อของมาหนูซื้อของมาเรียบร้อยแล้วซื้อกล่องข้าวซื้อช้อน ซื้อถุงแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งโดนัทด้วยค่ะ ทำในเมื่อเราจะทำแล้วหนูก็คิดว่าเดี๋ยวให้เขาแบบว่า ทำให้เขาดีๆอะค่ะ เราไม่อยากทำแบบลวกๆอะเราตั้งใจทำแล้วหนูก็จะทำแบบดีๆให้พี่ๆเขากัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้า เอ่อมีโอกาสนะคะก็อาจจะแบบว่าทำบุญคนละแบบไปอย่างเช่นเอ่อครั้งนี้ไปบริจาค กับข้าวไม่ได้บริจาคดิทำข้าวกล่องแจกให้ คนที่เขาลำบากกว่าเราใช่ไหมครั้งหน้าอาจจะแบบว่า อาจจะซื้อ ของมาทำ แบบว่าเหมือนแบบว่าซื้อไก่มาสับๆแล้วก็ขยำข้าวให้น้องหมาน้องหมาจรนะคะที่นครปฐมอ่ะมันจะมีที่หนึ่งที่เป็นหมาจรอ่ะมันจะเป็นที่ของน้องหมามันจะเป็นหนูจำไม่ได้ว่าที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะดูอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นกองกองทราย กองทรายสูงๆแล้วหมามันจะเข้ามุดเข้าไปนอนในกองทรายกัน หนูเคยเห็นนะแต่หนูนึกไม่ออกว่าที่ไหนแต่ก็เดี๋ยวลองดูไปถ้าเจอแบบว่าน้องหมาตามข้างถนนเดี๋ยวก็ให้น้องเขาไป นี่แหละส่วนที่พี่ให้หนูมาใน TikTok อ่ะหนูก็จะนำส่วนเนี้ยแบ่งบางส่วนเพื่อที่จะไปทำบุญของหนูเรื่อยไป สวัสดีค่ะ แต่หนูไม่อยากพูดบอกพี่ๆไงเดี๋ยวส่งโอ้ยส่งกันมาเยอะหนูก็รู้สึกเกรงใจหนูก็เลย ไม่ได้แบบว่ามาพูดบ่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมวยหนูออกก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจะนานอะ ที่ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะรบกวนเวลาหนูไหม พี่กวนหนูยุ่งด้วยแหละเดี๋ยวจะกวนหนูเกินไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะหนูฝากติดตามหนูด้วยนะ หนูฝากพี่ๆติดตามหนูด้วยนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากติดตามหน่อยนะคะ อืมพี่ไม่กวนหนูใช่ไหมอะหมวย สวัสดีค่ะคุณน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิกขอบคุณนะคะ แบมว่าฝนตก ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงพัดลมแต่ไม่ใช่ละเสียงฝน เสียงพัดลมก็ดังเสียงฝนก็ดัง แต่ถ้าฝนตก